สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับเกมฟุตบอลที่ผมจะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นรอบคัดเลือกรอบที่ 3 แล้วก็เป็นนัดที่ 2 ด้วยนะครับวันนี้นะครับขอหยิบยกเกมระหว่างทีมอย่างมิดทิลแลนด์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเบนฟิก้านะครับซึ่งเกมคู่นี้จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีนะครับเกมนี้นะครับจะจบลงอย่างไรไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับสำหรับเกมนี้นะครับทีมอย่างเบนฟิก้านะครับก็ถือทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในช่วงหลัง แล้วก็เกมล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันมาเกมแรกครับปรากฏว่าเป็นทางเบนฟิก้าที่เปิดสนามเอสตาดิโอดาลุสบ้านของตัวเองครับถล่มเอาชนะทีมอย่างมิดทิลแลนด์ไป 4-1 นะครับเกมนั้นนี่ก็ถือว่าเบนฟิก้านี่เหนือกว่าทุกรูปแบบนะครับทั้งในเรื่องของประสบการณ์นะครับในการเล่นเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมไปถึงคุณภาพของตัวผู้เล่นนะครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆครับ8เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการนะครับเบนฟิก้าชนะทั้ง 8 นัด ยิงประตูใส่คู่แข่งไปถึง 27 ลูกเลยนะครับ 6 เกมหลังสุดนะครับเบนฟิก้าถล่มประตูใส่คู่แข่งนัดละไม่ต่ำกว่า 3 ประตูขึ้นไปทุกเกมเลยนะครับตอนนี้ถือว่ากำลังอยู่ในช่วงความมั่นใจเกมรุกนี่ถือว่าอย่างโหดเลยทีเดียวนะครับผิดกับทางฝั่งทีมอย่างมิดทิลแลนด์เจ้าบ้านนะครับผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีครับ8 เกมหลังสุดชนะคู่แข่งไปเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับดูจากคุณภาพของตัวผู้เล่น ดูจากประสบการณ์แล้วนะครับเบนฟิก้าก็ถือว่าเหนือกว่าเยอะมากนะครับผมจึงเชื่อว่าเกมนี้นะครับเบนฟิก้าก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่พวกเขาน่าจะย้ำชัยได้นะครับแล้วก็ 2 ประตู พวกเขาก็น่าจะยิงถึงด้วยนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเบนฟิก้าไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อน สวัสดีครับ